โอเคครับผม สวัสดีทุกคนนะครับชาวเอเวทุกท่าน วันนี้ผมแกมมาซิกและทุกคนก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นการรวมตัวครั้งสุดท้ายละในเซิร์ฟไทย
สวัสดีครับ
เพราะส่วนใหญ่ก็กระจัดกระจายไปเซิร์ฟไต้หวัน เกาหลี
ครับ
บ๊ายบาย
อเมริกาญี่ปุ่น อะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ
โอเคหลายคนก็กำลังถ่ายคลิป
บางคนก็ไปหลบเกม Steam แล้วก็ Origin กันนะครับ
ครับ
อือฮึ มึงรู้งี้กูเปิด live stream ดีหรือเปล่าวะ
เฮ้ยพี่แค่ live stream ก็
เปิดเลยเปิด
ไม่เป็นไรกู
ยาวอะ
live stream ไม่เป็น
เลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จะดูด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรจินวันนี้ก็มีหลายคนเลยจากกลุ่มแต่ละกลุ่มมารวมตัวกันเนาะแต่เสียดายที่ว่าผู้เล่นเก่าๆไม่ค่อยจะมีกันแล้วอ่ะ
หายไปหมดแล้ว
ก็ยังนึกถึงก็พวกพี่ยูเด็กดี อะไรพวกเนี้ยคือ
อยู่ไม่เล่นแล้วมั้ง
ไอแบงค์ไอยูไปทำไมเด้อ
ชุดนู้นเลยชุดที่ว่าเล่นกันตอนถ่ายคลิปไอ้
ฮะ
ที
โหมด Infection ที่มาใหม่
นะฮะ ครับ
เวอร์ไป MC Freedom เนี่ย
โอเคนะวันนี้ก็มีคนจากหลากหลายนะฮะทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักกันนะฮะ
อือฮึ นะครับแล้วก็บอกว่าก็คนละคนนี้รู้จักอีกคนนึงก็เฮ้ยมึงเป็นใครวะอย่างเงี้ย
ก็คือถ้าคือในเนี้ยที่รู้จักกันอ่ะมีสี่ห้าคนนะ
ใช่ใช่ใช่
นอกนั้นใครก็ไม่รู้
เนาะใครวะ
ส่วนมากก็จะเป็นคนในกลุ่มนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ติดตาม
ๆในกลุ่มครับผมที่ว่าเล่นมาด้วยกัน
channel กัน
อ่าฮะโอ้ยไม่ดังไปโอ
นะฮะ
ก็
โอเคครับวันนี้ก็
เค ตอนนี้ก็จะมาอธิบายกิจกรรมนะครับผมซึ่งจะมีกิจกรรมทั้งหมด3กิจกรรมนะครับผมก็
ครับ
กิจกรรมแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมแรกเริ่มครับก็คือทุกคนอ่ะ
ครับ
เริ่มมาจับปืนอะไรให้ใช้ปืนนั้นครับ
คิดถึงครั้งแรกที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะฮะ
คือเกมกิจกรรมปืนแรกคุณจับอะไรนั่นแหละครับผม
ครับ เอ้าคนออกกันเป็นสองคน
น่าจะเรื่องของอาวุธที่ว่าไม่ลงรอยกันละมั้ง
หลุดมั้ง ก็แต่หากว่าเราจำไม่ได้ว่าใช้ปืนอะไรก็ให้ใช้ปืนมาตรฐานครับปืนเริ่มต้นก็มี S6
ก็คือ
16
MP5 MP4 นั่นแหละครับ
M16A2 นะครับ
อ๋อ
สาระไล่อะไรไม่มีครับไม่มีครับได้ความสุขครับ
ครับ
เราจะคืนความสุขให้ประชาชนครับ
นะ
เราจะคืนความสุขให้กับผู้เล่นทุกคนก่อนปิด
เดี๋ยวประยุทธ์แบน
โอ้ holy shit กันเลยทีเดียวนะฮะจังหวะ
และ
เย
นั้น
ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะไปรายงานตัวทุย
่
ก็
เดี๋ยว
ไหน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 ก็ตัวนี้แล้วลองอธิบายเลยครับว่าตากล้องทั้งหลายเนี่ยก็ปืนกระบอกแรกที่พวกคุณใช้ก็ปืนอะไรกันบ้างครับผม
โอเค
โอเคเข้าไปดู Inventory ก่อนเลยก็มี C16 ครับผมใน2ก็ Christopher V และ TBG 1 นั่นเอง
โอเคผมบอกเลยแล้วกันนะก็กระบอกแรกถ้าเป็น Point Man ผมก็ MP7 นะกระบอกที่2ก็ถ้าเป็น Rifleman ก็ M แล้วก็ M4 ฮะแล้วก็ TBG 1ส่วนบุญพก็ Scorpion ครับเพราะตอนนั้นมันมีกระบอกเดียว
กระบอก
โอเค
ใช่ APS ด้วยนี่ Staking อ่ะ
ใช่แล้ว
แต่ตอนนั้นไม่ซื้ออ่ะฮะ
อันนี้ของผมนี่ใช้คิดดีกว่า เดี๋ยวฮาริมาเดี๋ยวบางคนก็หาว่าเป็นแคป เพราะมันเพิ่งเอาออก แต่ว่าผมซื้อมาตอนหนังสือเนี่ย
ถูกต้อง
ตัวเบงกอลใช่
อ๋อ
มันก็
ป่ะครับ
ฮาริมาเบ
เลยได้ก่อน
ฮานิบาลเบงกอ
งกอ ย้อมแมวย้อมแมว
ปืนย้อมแมวตัวแรกของเกมเซิร์ฟนี้เว้ย
ใช่ ใช่ก่อนแคปออก
ของ AS เขา
ก่อนแคปออก ผมได้จาก
นั่น
ใช่
หนังสือ
แหละ นี้ก็
ก็ มาสำหรับ
กิจกรรมที่ 2 นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม
เปลี่ยนเป็นคิดแทนแล้วก็ M16
First Gunner นั่นเองก็ให้ใช้ปืนที่ได้จากกิจกรรม First Gunner มาก็จะมี M2 Carbine M1N1 Thompson และก็ Kar 98ส่วนปืนพกนี่ก็
บางคนไม่มีว่ะแต่ต้องมีบางคน
ให้ใช้เป็นฮะ
แต่คิดว่าบางคนไม่น่าจะมี
อาจจะนะแต่คงได้ทุกคนเพราะมันกิจกรรม First เหมือนกันเนี่ย
มาหาเมียมันจะมีไหมล่ะดูยศมาดิ
หวังไม่แน่อาจจะเป็นผู้เล่นเก่าที่แบบเลิกเล่นไปนานแล้วก็ได้นะมั้งนะ
แล้ว
ก็เอาไว้
ปืน
แต่
ถึงจังหวะนั้นค่อยถามอีกทีก็ได้
พกก็เป็น Ruger P08 ครับผมกิจกรรมที่ 2 กิจกรรมที่3นี่ก็จะเป็นการโหวตเลยว่าจะให้เล่นอะไรนะ
โอเค ครับ
โอเคมาเริ่ม
จะมีจะพกนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะฮะ
โอเค
เพราะฉะนั้นก็กดเลยปะไอ้แกม
กำลังจะกดละ โอเคขออนุญาตตัดคลิปสักครู่นะครับ เดี๋ยวค่อยประกาศในเกมที
ประกาศอีกทีพี่แกมกันพลาดกันพลาด
อีกเดี๋ยวมันก็ต้องมีคนใช้ปืนเชื่อดิ เดี๋ยวต้องมีคนใช้ปืน
โอเคครับผม
ก็กลับเข้ามาสู่เกมนี้นะครับ
ชื่อสุดท้ายคือคนที่ฆ่าได้เท่าไหร่49ใช่ไหม
ใช้ มีด คิว
49 ใช้มีดฮะ
โอเคก็อยู่ในสุด
แล้วถ้ามันมี 49สองคนนะ
ก็ต้องดวลกันครับผมอ้าวเริ่มมา
โอเค
first blood ครับ
First Blood ไปกับ AK47 นะฮะกระบอกแรกที่ผมจับณตอนนั้นนี่ผมก็อารมณ์ว่าชอบ AK นะ
เกมผมหลุดเนี่ย
อ้าวรุดเหรอ
ใครหลุด
อุ้ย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 
ผมหลุดแคแอนมันห่วย
อ๋อ
ฮะการ์ดจอไททันห่วยเหรอ
มองไม่เห็น
เฮ้ยถ้าไททันห่วยนี่
ใช่เหรอ
พอท่านหวยก็ไม่มีอะไรดีแล้ว
ก็
ไคแอน
ลาก่อยครับ เราไปค่ายแดงกันเถอะ
โอ้
ปรับเมาส์แป๊บนึงไม่เล่นนานแล้ว
โหไม่ได้เล่นเกมนี้มานานนะบอกกันตรงๆเลยว่าผมก็จับปืนอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย
เชี่ย
AK ยิงไม่เป็นเลย
เล่นแต่เคาน์เตอร์เนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยผมมาจะเล่นแต่ไอเนี่ย เล่นแต่เพเดอะ เล่นแต่
โอ้
พวกเกม co-op ไม่ได้เล่นเกม
ทำไม frame rate ลดวะ
พวก
มึงจะถามนี่ไม่ต้องถามเอาไม่ต้องถามก็รู้นะเว้ยมันเพราะอะไรอ่ะ
เออ
สองคำรู้เรื่องครับ ขอไม่พูดดีกว่า
โอเคไม่พูดก็ไม่พูด
อุ้ย
ก็ข้อแรกก็จำนวนคนครับจำนวนคนเยอะจริงๆ
ข้อ2ก็ AS นะฮะ
ใช่
ข้อ3ก็ AS อีกแล้ว
แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ
อือหือ
AS ครับผม
อือหือมันเป็นความผิดของ AS ใช่รู้เรื่อง
This is a fucking AS fault.
โอ๊ย
AS นี่ย่อมาจาก ass ใช่ไหมพี่
ไม่ได้เสริมนี้นานนะบอกเลยว่ากาดลงเยอะ
ใช่อ่ะฮะ
AS นี่แปลว่าอะไรพี่ ass เหรอ
เอเชียซักเนี่ย
Asia best damn thing
แอดเปล่า
เฮ้ย
ever.
แอดตูด
หรือว่าจะเปลี่ยนชื่อไปเอเชียสลัดดีเอ้ยแรงไปแรงไป
Asia shot Asia shot
ใช่
ชัดเตออะไร
Just the whatever โอ้ยคะแนนห่วยแตกมากไม่ได้เล่นนานจริงๆ
อันนี้ผมจัดการเขาเล่นเคาน์เตอร์ล้วนๆ
MP5K
ใช่
โอ้
ผมไม่แตะปืนนี้นานแล้วอะ
M4 นะ
ไม่ใช่ไอ Scorpion ตั้งแต่ CBT อะไม่ได้ซื้ออีกเลย
อ๋อ
เฮ้ยมีวาร์ปด้วยเว้ยเฮ้ย
โอ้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 
โอ้ยมีว่าเซิร์ฟนี้คือมีโปรให้ในตัว
ระหว่างเกมก็สามารถเปลี่ยนคลาสได้นะครับ แต่เปิดว่า
You can teleport
โอ้ยเปลี่ยนก็ได้วะไม่งอ
แม่งวาร์ปว่ะ
นึกถึงเล่นนึกถึงเกมพาโทไว้อะ
อะไรนะ
นึกถึงเกมพาโทไว้อะ
อ่าฮะ
อะไรคือพาโท
พาโทไอเกมที่เปิดประตู
Portal ไม่ใช่เหรอพี่ไม่เอา Portal
Portal เหรอ
พอทอล
เออใช่ใช่
Portal
Portal มีสองตัวนะมีตัว R กับตัว S
อือฮึ
ถ้าตัว S คุณจะรู้ว่ามันเหื่อนเคลื่อนขนาดไหน
พอทอล อ๋อ
Postal นะมัน Postal
ใช
อันนั้นโพส่พอทอลแล้วครับ
Best damn thing ever เลยทีเดียว
เกมที่จังไรที่สุดนะฮะ
เฮ้ยมันก็ไม่จังไรพี่
เฮ้ยภาค3แล้วนุ้ย
มันคือ
ได้ข่าวว่ามาเห็นบอกว่าจะรีเมคภาค2ใหม่นี่หว่า
เกมที่แบบ จริงดิ
รีเมคมาแบบ
ภาคสองดัง
Capcom อะครับรีเมคเกมลงไอ้เนี่ยมา แบบ Capcom กับ Square Enix อะรีเมคเกมลงไอ้นี่ PS4 ก็เอา texture แบบเดิม
มันคือเป็นการรีเมคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเว้ยจริงๆ
เอา texture แบบเดิมมาลงเลย
เออ
ก็คือแบบว่า8 บิต8บิตไปเลย
โอ้ยโอ้ย
โอ้พี่จินโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไปเลย
เอือ
ไม่ได้ห้าม
อุ้ยอุ้ย
คนที่เขาเล่นกันมานานนี่ ที่เขายังคงเล่นกันอยู่นี่ก็เก่งจริงๆแล้วคือรู้เลยว่าเราห่วยลงขนาดไหน
นะครับ เราเป็นผู้เล่นบุกเบิกที่กากที่สุดใช่ไหมอ้ำ
ทำไม M4 มัน M4 แม่ง M4 มันรู้สึกว่ามันเล่นยากขึ้นอะ
อ๋อปกติเรามันอาจจะไม่ได้เล่นยากขึ้นพี่อันอาจจะเป็นที่เราล้วนๆเลย
นั่นเหรอมันก็มันปรับแผนแล้วไง อาจจะเราอากากเองไม่ใช่มั้ง
แต่เกาหลีก็ยังเล่นนะ
เอ้ย
แต่ MP7 อย่างเดียวแล้วตอนนี้
ปริมาณคนเยอะขนาดนี้นี่นัวสัสๆกันเลยทีเดียวนะฮะ
นัวเนียกัน
มั่วกันได้ใจครับ
นั่น someone trying to use the knife เฮ้ยเฮ้ยมีคนไม่ใช้มีดธรรมดาแหละ
อ้าวสงสัยเขาอาจจะไม่หวังว่าเอ้ยกูไม่คงไม่ได้คิวสุดท้ายหรอกประมาณอย่างนี้มั้ง
ไม่ ผมว่าเขาเข้ามาท้ายเกมมากกว่า
อาจจะไม่หวัง
มาทีหลังไม่ทันได้ดู
อ่า เอ้ยเข้ามาช่วงไอ้เนี่ยช่วงท้ายๆของตอนที่ก่อนเราจะกดเริ่มเกม ไม่เป็นไรก็ไปปล่อยไปเถอะ <laughs> แล้วจุดๆนี้แล้วมันเริ่มไปแล้วมันแก้ไข
ไม่ทันแล้ว
ปล่อยเลยทำเลยเว้ย
ไม่ได้
โอ้ triple kill triple kill
ณจุดๆนี้เลยนะฮะ คือ
นี่
คิดว่าจะทำเป็นแบบ 60 fps ดีไหม ภาพลื่นหัวแตกเลย
เครื่องเอาจริงๆพี่เครื่องผมถ่ายอะเอาให้ผ่าน45 frame rate ก่อนจริง
เฮ้ยกูทำได้ด้วยแต่ไฟล์แม่งใหญ่ๆโคตรเลย
เครื่องผมทำไม่ได้เนี่ยถ่าย800 600วิ่งที่30
ไฟใหญ่ที่เกียจเก็บว่ะ
frame rate เนี่ย
ไม่คือกูเบื่อตรงที่มัน render ดานไง
30 กูพอใจแล้ว
render done what is แป๊บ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  what is render done
render จานอย่างวะ
ก็พี่บอก render done render done whatever
render นาน บอกว่า render นาน จานกูว่าจอจานตอนไหนวะ
ผมได้ยินว่าดอเด็กอะ render done อะดานดาน
เอาหูไปกันหมดแล้ว
โอ้ยหูได้รับกระทบจากการฟังเสียงปืนมากเกินไปมั้งอ้ามเอ้ย
ดาน ไม่ใช่แล้วแหละผมว่าหูผมได้รับผลกระทบจากเน็ตมีปัญหามากกว่า
เหรอ
ตอนนี้คุณองค์ชายนี่โหดแล้วครับตามมาด้วยดาร์ก
อุ้ย
อ๋อ
โซนครับโอ้โห
สองคนนี้ครับกินกันไม่ลงจริงๆ
ไม่แน่นะครับอาจจะเกมพลิกก็ได้นะครับผม
อุ้ยอือหือ
เฮีย
ต้อง TPG แล้วจังหวะนี้อยู่นิ่งๆ
โอ้ โอ้ย โอ้ไม่เก็บปืนกันด้วยว้าว
เก็บได้เก็บได้
อุ้ยเฮือละลาย หาที่แคมป์แป๊บหาที่แคมป์แป๊บ
โอ้ยไม่ทัน
เอา
อีธานอีแตนหลุด
อ้าวหลุดแล้วคุณการ
อืมมีใครลองกด F9 ไหม
เดี๋ยวกดได้ไม่ห้ามไม่ห้ามไม่เคยห้าม
กดเถอะอันนี้จังหวะนี้ผม
เปล่ากดทีก็รู้หมดเลย
นี่ไงกดอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้ยิน
เอื้อ นอกระยะไงเลยไม่ได้ยิน
นี่คือไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยแย่แย่จริงๆ
โอ้ย วืด
ปั๊บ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 
โอ้สกอร์เน่าเลย
อุ้ยเหี้ย
อะไรพี่ดินโอ้โหเอือ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหระยะนี้กันเลยทีเดียว
วงจรอุบาท
นี่แหละฟีฟ่าโอ้ยแท็ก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 
โอ้ย
ไม่อุบาทพี่ออกจะน่ารักวงจรเนี้ย
ดักอยู่ ชึก
เอื้อ
เยอะแท้หนอ
โอ้ยอุ้ยตาย
เฮ้ย
โอ้ยกูไม่ทัน
นี่มาแจกเขาได้เนี่ย10-20 แล้วเนี่ย
ขอสไนหน่อยแล้วกันสไนดิเฮ้ย
ก็สนายอยู่
สไนดิ
โอ้ยไม่ทันเว้ยกลกันแล้ววะ
ไม่ถนัด TPG อย่างแรงขอบอก
สไนน่าจะทำแบบ เพเดได้นะเนี่ย
ยังไง
ทำไม
ยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย
นอนสโคป
อ่า เกือบตรงๆเป้าสักหน่อยก็ดี
เฮ้ยมันเป็นเกมหนึ่ง CSO ไงครับ Crazy Shooter อะดาคุณนอฟตรงเป้า
เออ
จริง
อือหือ
เอ้ยกี้ไม่ทัน
โอ๊ย
ปุ๊บ
โว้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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Someone over the rainbow
Over the Rainbow ไปแล้วอุ้ยใครยิงวะ
Flashbang
อุ้ยเฮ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 ้ยไม่เอาโอ้โหขอบคุณไว้จิน
อือหือตูด
เอาไม่ใช่นี่หว่าตายเย็น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอุ้ย
แน่
แหม
มีพวกพิมพ์และบางชิปปกติก็ผมเล่นอย่างนี้มานานแล้วไม่มีก่อนเนี่ย
Take that Take that bitch
Flashbang
โอ้ย นอกระยะ
ใครมันยิงทีละนัดวะ นี่ไง
อุ้ยมีการยิงปืนแถวนี้
โอ๊ย
แหมมีการยิงปืนแถวนี้ใจเย็นใจเย็นคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะ
โอ้ยเกมนี้จบเร็วอ่ะพูดจริง แล้วจะจบเกมแล้วอ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วไม่นานแล้ว
ไม่ได้สังเกตอ่ะ
อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เฮ้ย30 คิวเอง
เฮ้ย 42 แล้วต้องเตือนเขาไหมผมว่าคงไม่ต้องเนาะ
โอ้ยหน้าหลังหน้าหลัง เฮ้ย
Flashbang
เอาไอ้กี้ไม่ได้มาฟังกติกาดิ
อ้ำไก่จังเลยอ่ะอ้ำ
แหม
จะบอกว่าอันนั้นเบเนต้าหลอดฮะ
เบลต้าหลอดครับ
ใช่
โอเคกูจะเชื่ออย่างนั้นนะ
Durability เลยทีเดียว
โอ้ย
เฮ้ยพี่แกมเราต้องมาทวงแค้นกันแล้วล่ะ
อะไร
อืม
โอ้ยเหี้ยว่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
โอ้โหอันนี้เจอเซอร์ไพรส์กว่าฮะ Invaluable กันมาเลยทีเดียว
โอ้ยองค์ชายโหดได้ใจเว้ย เอาละครับมีแววว่าดาร์โซนจะได้โชว์มีดแล้วครับผม
ทำไม MP7 มันแรงขึ้นวะ
คิดไปเองเปล่า
พี่รู้สึกไปเอง
เออ
ก็เพราะว่าคนทุกคนอ่ะไม่ได้ใส่เกราะไง
ตา
It's all about feeling
เอ้าไอ้เก้ทำไมมึงใส่หมวก09
ไอ้กี้ไม่รู้เพิ่งมา
โอ้ยเก้โทรนี่หว่าเฮ้ย
มันไม่โทรแล้วมันไม่อันนี้ก็ไม่ถูกนะครับ
มันไม่ได้โทรแต่มันโดชิด
โดนชิดเลยเหรอ
No shit
โอ๊ย โอ้ยจำไม่ทันแล้ว
อ้าวคือไอ้กี้ยังไม่เข้าเทียสอีกเหรอ
กี้เทียมันเข้าไม่ได้
ยัง
เอากำ
กูลืมบอกเขาที
โอ้ กูก็ไม่รู้นึกว่ามันเข้ามาละ
แหมชินที่ขวาจะกดเล็งเรื่อยเลยผม
สกอร์เปียนมันคือ
เอาแล้วครับผมคุณดักโซจะโชว์มีดแล้วครับโชว์มีดแล้ว
สกอร์เปียนมันคือปืนกลเบาที่ห่วยที่สุดในสามโลก
ไม่มั้ง
เฮ้ยของจริงก็ไม่แย่นะ
มาแล้วครับผม
ไม่หมายถึงในเกมนี้
อ๋อ
มันคือปืนกลเบาที่ห่วยที่สุดในสามโลก แม่งยิ่งกว่าAPS ดิ
ดูซิจะเป็นยังไงคนสุดท้ายเอาละครับคุณองค์ชายจะตามมาติดๆครับตามมาติดๆ
โอ้ย
อ้าวคุณแกมละลายเหรอ
องชายอะ
เอาไม่ผิดเอา
เอ้า
เออ
ถาดมานั่นไงมีคนโดนหลอกตาละ
หลอกดาวแล้ว
ถาดข้าวติดวิญญาณ
ติดวิญญาณไงวะ
คือฟันแล้วมันจะมีเสียงคนเว้ย
อ๋ออ้าว
นั่นไง
เย
น่าได้ด้ว้ย
จบไปแล้ว
จบก่อนเดี๋ยวที่ไม่พอ
เฮ้ยแป๊บได้ medal ได้ medal
เย้
<laughs> บวก10,000 ยูโร
เย้เอาไปซื้อของ
Combat Support นะพี่ Combat Support Medal บวก10,000 ยูโรหมายความว่าไงวะเนี่ย
ไอ้มาได้เขาให้ก่อนปิดโว้ย
มันไม่ใช่นะจังหวะเนี้ย
เยอะตั้งเยอะนะอ้ามกว่าจะได้
แหม progression อันล่าสุด
โอเค โอเคกูพอละหยุดละหยุดถ่ายละ
Late Medal Second Grade
ที่ ต่อไป first gun ใช่ไหม
ต่อไป First Gunner นะครับ
อือฮึ ทุกคนเตรียมหยิบอาวุธสงครามโลกมา เราจะมาเป็นทหารอเมริกากับเยอรมันกัน
First โอ้
ขาแบบเค
อยากเอาไอ้นี่ไปปาปาชาไปอะ
ดูเจอร์ B08
ขาก็
ปัญหาอย่างเดียวคือปาปาชามันไม่ได้อยู่ใน First Gunner นะครับ
มันเป็นรัสเซียนะรัสเซียไอ้อะไรวะเขาต้อ งพูดอะไร
For the Motherland
ต้องบอกมาจากรัสเซีย M2 Carbine ยังมีใครจำวิธีเล่นมาได้ไหม
จำได้
กูยังจำได้ครับ วิธีเดียวกับ HK416 เลย
ยังไงค่อยๆคลิกเหรอ
มันต้อง M2 Carbine Jaeger ดีว่ะ
โอ้ยเจ๊
แต่ว่า เดเกอร์มันแค่ซูมได้สองชั้นไง
ไม่ มันนิ่งกว่านะ